สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ อยู่ไกลอยู่ไกล มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยในเด้อ มาเกี่ยวข้าวนาป้าเม้าพี่น้องแต่ว่าผู้เจ้าเพิ่นน่ะยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าให้มาเกี่ยวถา เพิ่นว่าอัน เออมาโลดมาโลดเพิ่นว่า เกี่ยวถาเอื้อยโลดเด้อเอื้อยออกไปเพิ่นว่า ยังบ่เห็นอยู่พี่น้องเกี่ยวข้าวสิแล้วให้เลยเด้อนี่ ผู้เจ้าของยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ยมากับหลานสาวสองคนพี่น้อง อันฝนตกคืนนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำนะให้น้าเนาะ โอ้ น้ำแช่เขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิออกมามัดมามานะเนาะอันยังบ่เห็นคนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นผู้เจ้าเพิ่นอยู่ มาเกี่ยวกับหลานสาวพี่น้องเหยียบน้ำจวมๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วสุปเฮ็ดบด ซื้อนำสาวแพง
สบายดีป่าลุง เจ้าบ่อยู่ก็มาลักเกี่ยวโลด
ผู้เจ้าบ่อยู่ก็มาลักเกี่ยวโลดเพิ่นว่าพี่น้องเกี่ยวแล้วก็สิค้นขึ้นมาเฮือนผู้เพิ่นว่า ผู้เจ้าบ่มาสิมาลักค้นขึ้นเฮือนพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ สาวแพงกับป้าเม้า ลักเขาเมื่อเฮือนแล้วได้นี่บ่มาจากเถื่อนี่ ว่าจนสิแล้วให้เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นผู้เจ้าเพิ่นน่ะยังบ่เห็น ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้าเนาะ มากับหลานสาวพี่น้องสาวพรสิเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเสร็จไปสองไห่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ป้าเม้าเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
งามได้หน้าให้เนาะ
ป้าดำเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง
โอ้ยเฮาต้องลงสิติ
มาท่านเกี่ยวน้ำกันได้ไห่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาบ่เท่
เท้า
สบายดี
ลงไปได้นี่บ่
นี่แหละลงไปนี่
สบายด
เอ็งสิโตนลงนี่
ีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย สบายดีเบิดกูกูคน มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวคือเก่า
สิพากันเกี่ยวเลาะลงไปนี้พี่น้องเอ้ยสามไห่นี่เลาะลงพุ่นไห่นั่น
อันเจ้าบ่ทันถ่ายข่อยบ่สาวนี่
ยังเลย
อืมนั่นนั่นบ่สนะ
ยังทันถ่าย
นึกว่าถ่ายแล้วที่แท้ซ่องบ่แพงเนาะ
<laughs> ซ่องบ่แพง
อืม
เมื่อนี้มีซ่องบ่แพงแล้วก็ซ่องสาวแพงสามซ่องมาคบคณะเมื่อนี้พี่น้อง
เอากัปตันมาอยู่บ่มาตี้
บอกกัปตันก็มาบ่
มาน้ำหลังบ่จัก
อ้าวบอกกัปตันอีกพี่น้องเอ้ยมีสี่ซ่องมานี่
บ่มาสิเลยก็สำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ก็มาหับส้มซ่องสาว พร ทิพย์เนาะ สบายดีเด้ออยู่ต่างประเทศอยู่บ่อนใดก็ดีเนาะ
แมน
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาหับส้ม คำคอมเมนต์ทุกคำเนาะบ่ว่าสิเป็นคำย่องย่อแล้วก็คำติส้ม
แมน
ทุกคำคอมเมนต์เลยเด้อ ก็ขอเว้าผ่านทุกช่องเนาะพี่น้องเนาะ
เคารพนับถือทุกเม่นเนาะพี่น้อง
มื้อก่อนนี่ สาว พร ทิพย์มีการแกล้งป้าเมาก็เป็นเรื่องเล่นๆเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าถือแกล้งหั้นเนาะ
<laughs> แม่น
เพิ่นซุมเพิ่นเล่นเนาะเล่นแกล้งกันแบบอยากให้
<laughs> แกล้งป้าเมาน่ะหน้าหักพี่น้องเอ้ยเวลานะ <laughs>
แบบอยากให้อันเอฟ ซี มีความบันเทิงสนุกสนานน่ะเนาะสาวทิพย์
โดย
เว้ากันแล้วแล้วบ่
โดยนัดกันแล้วแล้วแต่ว่ามันก็สิเล่นแตกต่างในน้อยหนึ่งเพราะว่าบ่ได้มีบทนะพี่น้องมีแต่ว่าว่าสิแกล้งป้าเมาจักสิแกล้งไปถ่าได้
แม่น มี แม่น
ประมาณนั่นแหละแต่ว่า
พากันคิดเอาบทไผบทมันว่าซั่นซะ
โดยแต่ว่าป้าเมาบ่ฮู้ว่าสิแกล้งแนวใดหั่นเด้บ่ฮู้เนาะ ได้ยินจุมเพิ่นเว้ากันเบิ่งสิแกล้งป้าเมาก่อนว่าซั่นนะ
<laughs>
จักสิแกล้งท่าได้เนาะป้าเมาก็บ่ฮู้ก็เลย
หับบทบ่ทันป้าเมาก็ได้ <laughs>
ก็เลยบทป้าเมามันก็ตึงเครียดสมเรื่องอะไรพี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็มีมีอันนั้นเนาะ
กระโดดข้างหน้าดังดัง
<laughs>
แต่อย่าครัวนะพี่น้อง
อยากหัวตอนกระโดดข้างหน้าก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ย
โดดข้างหน้าใส่สาว พร ทิพย์ดังดอกแล้วน่าจะ กับ เอาสมบทบาทเลยเนาะพี่น้องว่าเป็นหนังจูจีกันว่าสั้นผู้มารายงานกันได้โทษว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแกล้งบทนี้ซ้ำที่จริงมาแล้วว่าว่า
<laughs>
มาแล้วสุเพิ่นละมาหัวพี่น้องสุเพิ่นละมาหัวสามคนมีจานขีด
อืม
สาว พร ทิพย์แล้วก็สาวแพง ร่วมหัวกันแกล้งป้าเมา
<laughs>
แกล้งไปบดไปนั่งเฮี้ยงกันอยู่ในห้วยหันเนาะ ป้าเมาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแกล้งบทนั่นผู้มารายงานน่ะก็บ่ฮู้เนาะสาว พร ทิพย์เนาะ
แม่นผู้มารายงานน่ะกะห้องมาบอกหวกพี่น้องเอ้ยใครแม่นว่าไปไปนั่งจูจี้กันอีหลีนั่น
สาวเงินน่ะ แม่น
แท้จริงน่ะบ่พบบ่
ปบแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
ดังขับที่บ่
สิแท้เพิ่นตั้งใจอยากแกล้งป้าเมาไปนั่งเฮี้ยงกันเนี่ยน่ะน่ะจานขิดน่ะอยากแกล้งป้าเมา
ดังขับทีบพี่น้องเอ้ย
บ่สาว พร ทิพย์ อันเป็นความคิดของจานขิดแม่นบ่ฮะ
แม่น
สาวพรเลยจัดการให้ตามบทเลย
จัดการให้ตามบทเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
คน
ใจเราเลยเด้ออันอันจานขิดฮะ
<laughs>
คันบทนักกว่าหันน่ะขอยันเจ้าหัวแตกให้คอยหาดอก <laughs> เนาะเรื่องของเล่นบทบ่นัดกันเนาะพี่น้อง
เล่นบทบ่ได้นัดพี่น้องเอ้ย
ป้าเมานึกว่าความจริงยันสาว พร ทิพย์หัวแตกให้ป้าเมาหาดอกเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ ผู้มาห้องนะกะสาวพรก็อดหัวบ่ได้พี่น้องเอ้ยผู้ไปบอกกะ
บัด บัดขึ้นมา
ห้องไปกลัวๆคันแม่นเรื่องจริงนี่เขาปบแต่ฮอดสิได้แล้วว่ะ
เนาะสาวทิพย์ บัดขึ้นมาอันขึ้นมาฮอดที่เพิ่นจุเพิ่นละพากันหัวจุเพิ่นแกล้งป้าเมาว่าซั่น บัดป้าเมาไปไล่เบิ่งตามคลิปน่ะที่แท้นั่นซุเพิ่นนัดกันแล้วสามคนน่ะนะป้าเมาก็บ่หัวโอ้ยหัวควันตัวเองพี่น้องเอ้ย
<laughs> มานั่งเบิ่งในคันหน้าแล้วหัวควันตัวเองพี่น้องเอ้ย
หัวควันตัวเอง อันโมโหหึงกับโพดเนาะพี่น้องห่วงกับปู้โพดอีหลียังว่า คันแม่นว่า
ตัวจริงบ่
ตัวจริงจักสิซ้ำได้ <laughs> จะขอเตือนสาว
<laughs>
พร ทิพย์ไว้นะ อย่าเล่นบทแรงเด้อยันหัวจะแตก <laughs>
ประมาณออกอาการเขาเถื่อแล้วเนาะ
ยันป้าเมาอันยันป้าเมาบ่จักของสุเพิ่นหลักเล่นได้พี่น้อง
จักสิลาบหรือสิเอาต่อพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ฮู้ได้นี่นะยังบ่ฮู้ได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าเวลาป้าเมาโมโหนี่มันตลกดีเพิ่นว่า
ยังบ่ฮู้เนาะ ตลกเป็นตาหัวพี่น้องเอ้ย
ตลกดีซุมเพิ่นว่านี่สาวแพงยังสิยังคิดสิแกล้งป้าเมาอยู่ได้นี่
แม่นแต่ว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นเบิ่งกับเพิ่นบางคนน่ะเพิ่นก็ฮู้บางคนเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
โดย โดย
แต่ก็ขอโทษขออภัยเด้อเอ้ยเด้อ
โดยกะ
อัน
เนาะสาว พร ทิพย์ กะขอกล่าวคำว่าขอโทษอันขอโทษนำมัน เอื้อยเนาะหรือว่าท่านผู้ใหญ่ที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วเพิ่น
แม่น เพิ่นก็อาจสิดูว่ามันบ่เหมาะสมเนาะเพิ่นอินตามเนาะ
เพิ่นอินตามแลน แมนอยู่มันบ่เหมาะถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าเป็นเรื่องจริงเนาะสาว พร ทิพย์ คือข่อยเป็นคู่หักกับอันจานคิดนี่สินะ
อืม ถ้าเป็นอย่าง ถ้าเป็นอย่างจริงมันก็แม่น
แม่น
แล้วมีคนมาแย่งนี่เฮาก็เฮาก็บ่มักเลยเนาะสาว
ความ
พร ทิพย์เนาะ
โดย
มันก็สิอารมณ์เครียดหั้นนะ
โดย
ผู้ถูกแย่งน่ะสิอารมณ์เครียดบัดนี้นะ
แม่นแม่น
ก็น่าสิเป็นประมาณนั่นแหละสาวทิพย์ที่เจ้าถูกด่า
โดย เพราะว่าเพิ่นอาจเพิ่นอาจสิแบบเคยประสบการณ์นั่นเรื่องนี้มาเนาะ
แม่นแม่น แม่นเพิ่นอาจสิ
แต่เฮาก็เล่นไปโดยที่บ่ฮู้ว่ามันสิต่ำต่ำกับจิตใจของเพิ่นเนาะเพิ่นอินหั้นนะ
บ่บ่ฮู้คิดว่าอยากแกล้งป้าเมาสนุกนะเดียวนี่นะ
ก็แสดงว่า แสดงว่าบ่ป้าเมากับสาวพรได้ตีบ่แตกนี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากฮู้ว่าจานคิดนี่สำคัญเจ้าจะไปร่วมหัวกับเล่าหลาย
<laughs>
เราอยากฮู้ว่าข่อยน่ะสิหึงเราส่ำใดมึงดูเจ้าน่ะไปร่วมหัวกับผู้ชายเจ้าสิ ข่อยสิจัดการเจ้าและสาว พร ทิพย์
อันสาวพรกับอัน ลองเบิ่งตามคำขออันจานขีดน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าฮู้บ่สาว พร ทิพย์บัลลังก์ไม้น่ะจานขีดเล่าหัวเลาะเล่าได้ใจเล่าว่าข่อยหวงเล่า อืมเจ้าห่าเจ้าเด้อไปร่วมหัวกับลาว
เทื่อหน้าสิเฮ็ดบทแนวใดน้าให้พี่น้องเบิ่งนี่เนาะ <laughs> สิให้ป้าเมาอัน สิให้ป้าเมาอันงอนอีกบ่เนาะหรือว่าสิให้ป้าเมาอันเป็นฝ่ายแย่งเนาะบัดนี้เนาะ
สิให้ป้าเมางอนหรือสิให้ป้าเมาป้าเมาหวาน
บ่แต่จังได้ก็แต่จังได้ก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ
เออหรือว่าสิให้ป้าเมาหวานพี่น้อง
เด้อก่อนป้าเมาสิตึงเครียดน่ะกะ ถ้าเกิดป้าเมาเป็นคนหักกันแท้ๆเป็นคู่แท้กันนะ
แม่นแม่น
ตอนนี้ก็ยังยังยังบ่ได้ยังบ่ทันว่าแท้เนาะสาวพรก็ยังจำว่า
แม่นก็ให้ติดตามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
ติดตามไปเรื่อยก็ยังสาวาหักแพงกันละเบิ่งกันไปหั่นนะพี่น้องเบิ่งกันไปก่อนแม่น
แม่นให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเนาะ
เบิ่งนิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆว่าสิ สิเป็นคู่ชีวิตกันได้บ่หั่นนะพี่น้องประมาณนั้นเนาะ
สิเป็นยัง แม่นสิเป็นจังใดเนาะ เพราะว่า
แม่น
ทั้งทั้งป้าเมาแล้วก็ทั้งสาวพรนี่ก็เคยประสบการณ์เรื่องความหักมาแต่มันก็บ่สมหวังเนาะพี่น้อง
แม่น แม่น แม่นแหละ โดย
เฮาก็อยากลองศึกษาจิตใจกันเบิ่งเนาะ
โดย
ว่าสิเป็นจังใดต่อไปหั้นนะ
อัน ทางฝ่ายชายเขาก็อยากเบิ่งเฮาคือกันว่าผู้หญิงคนนี้หรือว่าป้าเมานี่เป็นคนแนวใดมาคือ มาคือมัน มีครอบครัวนี่มาคือเลิกกันดีแท้หั่นนะเนาะ
แม่นโอ๊ยคือสิอยากมืดๆเนาะ
เนาะสาวพรเขาก็อยากเบิ่งเฮาคือกันเนาะ
แม่น แม่นแม่นเออ
แต่ว่าตอนนี้นะต่างคนต่างเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะก็หักแพงกันเบิ่งกันตอนนี้เนาะ
แม่น แม่น
ตอนน่ะป้าเมาอัน อารมณ์มันมันมันสมบทสมบาทน่ะคิดคิดตอนนั้นน่ะคิดว่าประมาณสิบนาทีเนาะสาวพอดี
แม่น
คิดว่าเป็นคนหักกันแท้ๆนะพี่น้องสมมุติว่าคู่แท้น่ะ
แม่นแต่ว่า แม่นแต่ว่าพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องจานคิดยังบ่แม่นสเปคสาว
แลสิ แม่
พร ทิพย์เด้อพี่น้อง <laughs>
<laughs> อย่า อย่าอย่าอย่า ถูกต้องแมนแมน
ยังบ่แม่นสเปคสาวพรพี่น้องเอ้ยสาวพรยังเล็งหาคนที่แบบว่า
แมน แมน เพิ่นยังหาอยู
เออหาค่นที่แบบเขาสตาร์กันเนาะ
สเปคสาวพร
สเปคกันเนาะ
ทิพย์นี่พี่น้อง ป้าเมาว่าน่าสิเป็นผู้ชายแบบว่าหยังเฮ้ย ใจอันน่ะแน่ได้เฮ้ยเนาะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วก็
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจสปอร์ตแน่และเนาะสาวพร
ใจสปอร์ตสปอร์ตแน่นะ
ทิพย์ เป็นหยังจึงต้องการใจสปอร์ตให้ลูกสองเนาะสาวพร
ลูกสองแม่น
แม่นแล้ว
<laughs> ว่าเขาสิหักลูกสาวพรบ่เนาะอ่า
อยากให้เลี้ยงลูกซอยเนาะ
เพราะว่าสาวพรมีลูกเนาะพี่น้อง
เฮ้ย
ต้องศึกษาแบบว่าหาคนว่าเขาสิหักลูกสาวพรบ่แล้วก็
แม่น แม่น
แล้วก็เขาสปอร์ตกับสาวพรสำใดเนาะ
แม่น
เพราะว่าสาวพรก็เลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ
แม่นแหละ
แม่น
ส่วนป้าเมากะ
ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยยังบ่มีคนสปอร์ตกับสาวพร
ส่วนป้าเมานะ ก็ให้ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะกับมันก็
แม่น
คือคือเว้าไปหลายๆคลิปแหละอยู่ช่องสาวแพงก็เว้าอยู่ช่อง
สาวพรน่ะมักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แน่ที่ดูแลสาวพรได้เนาะหักสาวพรอย่างแท้จริง
โอ้น่ะ โอ้น่ะ
แม่นพี่น้อง และก็บ่หลอกบ่ลวงสาวพรพี่น้องเอ้ย อัน สิอยู่สิเฒ่าหรือสิหนุ่มสาวพรบ่สนใจขอแต่เพิ่นหักเฮาเพิ่นบ่มาหลอกมาลวงเฮาเพราะแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงเฮากุ้มเนาะพี่น้อง
เอ อ ฟังเอาเด้อพี่น้อง ป่านนี้ เอฟ ซี คือสิหายห่วงแล้วเนาะว่า ซุมเฮาเล่นแกล้งกันซื่อๆ
<laughs>
แล้วก็
แม่น
ขอให้หายห่วงได้ว่าจานคิดยังบ่แม่นสเปคสาวพร <laughs> อีโอ้ยป่านนี้คือสิใจเสียเลยเด้อเฮ้ยกันว่าคลิปนี่เนาะ
<laughs>
เป็นคือสิโอ้ยเนาะ
โอ้ยแต่ว่า
โอ้ย
เออจานขีดเจ้ายังบ่แม่นสเปคข่อยปานใดเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเจ้ายังบ่ได้แสดงแสดงบทอันนี้ปานใดเนาะพี่น้อง ข่อยก็ฮู้อยู่เนาะพี่น้องเพิ่น เพิ่นคิดแนวใดกับป้าเมาเนาะก็ ศึกษากันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
โดยเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
เบิ่งไปเรื่อยๆแต่สาวพรก็อยากหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยากแกล้งเพิ่น
หยอกพ่อให้เอฟ ซี ได้หัวเราะ
แม่น
ได้มีห้อยยิ้มหั้นนะพี่น้องมีชีวิตชีวาซุมเฮาหยอกกัน
แม่น
มันจังบ่คลายเครียดมันจังบ่เครียดเนาะ
แม่น แม่นแม่น
มันจังอารมณ์บ่เครียด คลายเครียดหั้นนะพี่น้อง
มันม่วนค้ำๆพี่น้อง
แม่น
ก็มีหวานมีอันยังปนเปกันไปเพราะ
อีกอย่างสาวพรก็ยังบ่อยาก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอัน
บ่อยากมีชีวิตคู่เนาะ
มีหวานมีตลก
กะฮะกะมีดำคลิปสองคลิปดอกอันนี้นะกัดกะฮะกะมีแต่หวานๆเนาะพี่น้อง
แม่นสาวพรก็ยังบ่อยากมีชีวิตคู่ปานใดยังอยากหลิ้นพี่น้องยังอยากโสดอยู่
ไอ
เพราะว่า เคยเคยประสบการณ์มาแล้วมันถูกหลายพี่น้องเอ้ยมันลำบากหลายมีชีวิตคู่นี่ ทำอยู่ในคุกพี่น้องเอ้ย
โอ้โทษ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 
ทำอยู่คุกมีชีวิตคู่นี่สะพอนก็อยากใช้ชีวิตสดๆไปโดนๆเนาะพี่น้องอิสระเลี้ยงลูกไป
อิสระบ่ ก็เลยอยากมาหาอันก็เลยอยากมาหาแกล้งหมู่ว่าซั่นเถาะ
หากินไปกับลูกกับเต้า ก็เลยอยากหาแกล้งหมู่พี่น้อง
เจ้าเด้อเจ้าเด้อ
<laughs> มาฮอดนี่สะพอนก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องแล้วเนาะสิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องมันสิแดดแห้งเลยได้นี่นะ
โดย
จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้สาวพรหน่อยเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อพี่น้องอีกอึดเดียวพี่น้องอึดเดียว อึดเดียวก็ผ่านขออีกจักหน่อยกำลังใจเขามาหลายๆเบิ่งดูๆเด้อพี่น้องเด้อสาวพรอย่างที่ได้มีอันวิวหลายๆอย่างที่ได้ผ่านผ่านยอดวิวเนาะ
ขออีกจักหน่อยบ่
จะได้มีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
แม่นที่ได้มีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพราะว่ายังบ่อยากมีชีวิตคู่นะพี่น้องยังอยากโสดๆอยู่นะ <laughs>
เออ
สบายดีเนาะ